มันยังไงกันเนี่ย น้องนึกกินแหนงเอิงเอิงเอิงเอยแคลงจิตพระขันของทรงฤทธิ์เอิงเอิงเอิงเอยเป็นไฉน มิได้ละ วาง ห่างไกล หรือว่าพระไม่ เอ่ยไว้ใจ น้อง
เอ๊ะ ผิดทำนองวันนี้ มาเซาซีซักฟอก อยากรู้นอกคอกนอกเขา หรือว่า อีเท่ามันยุจะเอาความ จงบอกไปตามสัตว์ให้สิ้นกินแหนงทีนะจันสุดา ใช่ไหม นั่นจะ ยายเท่ามัน ให้มาถามใช่ไหม บอกพี่มาตามตรงนะ จันสุดา ทุกครั้งน้องไม่เคย สนใจอะไร
น้องร
ใช่ไหัมยายเท่าใช่ไหม
ก น้องทำเอ่
บอกพี่มาตามตรงนะจันสุดา
ย ตา มซื่อ
แต่ก่อนแต่ไรน้องไม่เคยถาม
เอ่ยควรหรือ ไม่บอกเออ เออ ให้แจ้ง เพราะพระทรงศักดิ์เอ่ยไม่รักแรง เอ่ย เอ่ยจึงคิด แคลงร้อยอย่าง เออเออ เออ ไม่วางใจ
เจ้า สายสุดนาที่ เอย เอ เอยรัก พี่ เอ อ อย่าโซ พี่ พี่ อย่า เออ เออ เอจะบอก ให้ พระคัน นี้ พี่ ฟัง เออ
ฟังอะไรนะเพคะ
เออ
เจ้าพี่ฟังอะไรเพคะ รับสั่งว่าจะบอก หลอกเล่นเห็นแท้แล้วว่าไม่ ไว้ใจ เจ้าพี่ไม่ไว้ใจน้องอ่ะ
อย่าโศกนะ ก พัก น้อง เอย เอ เอยจะมองสี เอ จงพิน หน้า มาข้างนี้ จะบอกให้ หันมาจันสุดา ประคัน นี้ พี่ ฟัง เออ เออ เออ
ฟังอะไรนะเพคะ อุ้ย อยู่นั่นแหละ กลุ้มใจนักเชียว น่าเบื่อ
ประคัน นี้ ที่ ฟัง เออ เอยเออ เออชีวิต วาย เออ ใครนะอย่าไป เผาไฟ เออเออ เออจะมรณา เออ เออ ความจริง บอกเจ้า เออ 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 ไม่อำพราง เออ อย่าพูดมากปากสว่างเออ เออ เออ ฟังพี่ ว่า เออ เห็นประจักษ์ แจ้ง แล้ว เออ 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 เออหรือแก้วตา เออ พี่รัก เจ้า ยิ่ง กว่า เออเออ เออ ชีวา ลาย พี่บอกไปตัดสิ พี่บอกให้หมดสิ้นแล้วนะจันสุดา
เออ
เห็นหรือยัง ว่าพี่รักจันสุดาจริงๆ
พระ เอ๋ย เอ๋ย พระองค์ รู้กระนี้ สิ้นพะวง
พี่บอกก็คือหมดทุกสิ่งแล้วนะ
สงสัย เออ ที่นี้ น้อง
หายใครแคลงใจหรือยังล่ะจัน็
เห นรัก ประจักษ์ใจ ผู้ นายเอ่ยโปรดปราน เอ่ย ปราณี เอ่
เห็นหรือยังว่าพี่รักจันสุดาขนาดไหน
ย บุญของ ทรงฤทธิ์ ดังบิตุเรศ เหมือนชาติแก้ว เอ่ยกันเก เออ เกสี เออ เงย จะขอเป็น เผือกทอง รองธุรี จนกว่า เอ่ยชีวิต เอ่ยจะวายปราณ
ไม่เป็นไรจัน จันสุดา เธอเห็นหรือยังความรักที่พี่มีต่อจันสุดา พี่บอกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเราไปชมสวนกันดีกว่า
หม่อมฉันเชื่อใจพระองค์แล้วเพคะ
หายคลายแคลงใจหรือยังล่ะ พี่บอกจันสุดาทุกอย่างแล้วนะ